เคครับผมพร้อมส่งแล้วครับ ตีลังตอกลังเรียบร้อยนะฮะบางคนถามว่าเอ๊ะตอกลังแบบนี้แล้วสินค้าจะเสียหายไหมนะครับเรามาดูนะฮะนี่ฮะ สิ่งแรกที่เราทำนะครับเราห่อหุ้มด้วย bubble นะฮะแบบนี้ฮะพร้อมกับเทปใสนะครับเพื่ออะไรฮะ เพื่ออะไรครับเพื่อกันนะครับกันฝนนะครับกันความชื้นนะครับ เวลาโดนน้ำเนี่ยจะไม่เปียกนะครับจัง bubble นะฮะตัวนี้ฮะนี่ก็เหมือนกันด้านในนะฮะแล้วก็นี่ฮะรองด้วยตัวกระดาษแข็งอีกหนึ่งชั้นนะครับ อ่ารองด้วยกระดาษแข็งอีกหนึ่งชั้นเพื่อการกระแทกนะครับ เก็บงานด้วยกล่องไม้นะครับ เรียกว่ากล่องไม้พาเลทแบบนี้เลยนะครับเราจะเห็นว่ารอบตัวเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะฮะเวลาโยนเวลากระแทกนะครับจะเจอ ไม้นะครับแบบนี้ฮะเนี่ยทีมช่างเราเตรียมยกนะครับเพื่อที่จะทำการส่งในวันนี้นะฮะพร้อมแล้วนะครับ ในชุดนี้จะประกอบไปด้วยนะฮะเดี๋ยวดูจากอันใหญ่เลยฮะลังไม้สูงอันนี้ฮะลักษณะเดียวกับลังกระจกนะฮะก็จะประกอบด้วยแผงหลังนะครับชุดแผงหลังนะครับอันนี้ก็คือ แผงหลังนะครับ แล้วก็ในส่วนของนี่ฮะโดยยาวๆนี่เรียกว่าแผงประตูนะฮะหนึ่งคู่นะฮะแล้วก็ชุดอุปกรณ์ที่ไปนะฮะโดยจะเป็นสายไฟนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ในการติดตั้งที่เราให้ไปทั้งหมดเลยอยู่นี้นะฮะส่วนตัวนี้นะฮะเป็นลังใหญ่นะฮะอันนี้ตู้อย่างเดียวนะฮะตู้ล้วนๆเลยนะครับ ก็จะระบุในส่วนของการระวังแตกนะครับพร้อมซีลกันน้ำนะครับแล้วก็ ชื่อผู้รับนะฮะเนี่ยฮะ ชื่อผู้รับอยู่ประจวบเลยนะครับเดี๋ยวทำการส่งให้วันนี้นะฮะโอเคนะครับสำหรับลูกค้าที่ สอบถามเข้ามานะครับว่านะครับเวลาส่ง สินค้ากึ่งสำเร็จรูปหรือเครื่องเสียงกึ่งสำเร็จรูปนี้ทำยังไงนะฮะขั้นตอนแรกก็แพ็คแบบนี้เลยนะฮะแพ็คกันน้ำรอบตัวนะฮะพร้อมกับใส่ bubble กันกระแทกนะครับพร้อมด้วยลังกระดาษกันกระแทกอีกหนึ่งชุดนะฮะพร้อมกับตีลัง นี่ครับแบบนี้เลยโอเคฮะ ก็ฝากไว้ครับสำหรับใครที่สั่ง เครื่องเสียงกึ่งสำเร็จรูปไปติดตั้งเองนะครับเราทำให้เรียบร้อยไปแล้วนะฮะไปถึงก็ ฉีกซองใส่น้ำร้อนได้เลยโอเคนะครับพร้อมติดตั้งได้เลยนะฮะไม่ยากนะฮะ โอเคคลิปนี้นะลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ